เก็บอะไรคะ
อืมพริกชี้ฟ้าไปผัดเผ็ดหน่อย
อ๋อแดงแล้ว
อืม รกไปหน่อยนะ
<laughs>
ถางไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วหน้าฝนนี้
พอไปถางมุมโน้นมุมนี้รก พอถางมุมนี้มุมโน้นรก
หญ้าขึ้นเร็วกว่าผักค่ะช่วงนี้
อุ้ย นี่มันลงจิ้มอยู่ที่ดินเน่าไปแล้ว
อืม ต้นรากดินเลย
ต้นรากดินเลย
ต้นมีลูกรากดินเลย
ต้นเท่านิดลูก ลูก ดูดูดูลูก
อืมโอ
ดูดิ
้ ลูกดกมาก
อ่าแค่นี้แหละพอแล้ว
โอเคค่ะ
ใส่พอแดงแดงเขียวเขียว
อ่าโอเค อันนี้คือเก็บ
เอายอดมะกรูดไป
ใบมะกรูด
ใส่หั่นซอยผัดเผ็ดหน่อย
โอ้ลูกมันดกจังอะแม่
<laughs> ดูดิเนี่ย ดูที่เต็มเลยเนี่ย
นี่มันมะกรูดกินลูกหรือกินใบนี่แม่
เนี่ยดูดิเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเวลาทำ
โอ้โห
พริกแกงเผ็ดก็เอาผิวมะกรูดไปใส่ได้
ผิวมะกรูดไป
ดูข้างบนดูข้างบน
โอ้ยน่าเอาไปทำแบบขยำหมักผมอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> เออลองดูลองดู
น้ำมันกินได้ป่ะแม่เหมือนมะนาวไหม
กินได้สิน้ำเหมือนมะนาวแหละแต่ว่ามันมีรสชาติของมันอยู่
มันเปรี้ยวไหมคะ
มันเปรี้ยวเหมือนเลยแต่ว่ามันจะมีกลิ่น เฉพาะของมันอยู่
อ๋อ
อ่าแค่นี้พอละ
โอเค
หลังบ้านมีทั้งนั้น
<laughs> โอเคค่ะ ได้ทั้งพริกชี้ฟ้าทั้งใบมะกรูด